มันขาที่
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกับลาบเทาเด้อจ้า มื้อนี้ไปวัดมาไปวัด มามาพอบเท่านี่ คลองน้ำ ลงเก็บเท่ามา ได้กินลาบเทา มาเฮ็ดทั้งคำทั้งแกงแต่บ่ได้ ปะทายเบิ่งตอนผสมมันหิวแห้งมันอยากกิน อืม ก็เลยบ่ได้ทายตอนนั้น บ่ได้กินลาบเทาด้วยหรอก
จับหมุนปวดเนาะ
อืม
อืม
หมุนแห้งปวดแล้วมันเลี้ยวเนาะ
อืมไม่ได้ว่า
ก็แล้วก็ จะกินปลาทูเค็มมันมันก็แล้วก็แซ่บแล้ว
ใครโทรมาเนาะ
นั่งเบิ่งแล้ว
มามามากินแบบเท่ากันมาก็ว่ามาคนเขาเก่ง จำเลยที่บัดนี้เขาเอาข้าวเหนียวตุ๋ย
ฮัลโหล ไปยังไง จ้าว่ายังไงพ่อ บ่ซื้อดอกจ้าท่านพ่อข่อยก็บ่มีเงินคือกัน <laughs> กำลังกินข้าวกับลาบเทาเด้อท่านกินเด้อกินข้าวลาบเทานำกัน <laughs> จ้าจ้าจ้า จ้า ค่ะค่ะเท่าใดน่ะท่านพ่อเท่าใดจ้า จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวสิบอกเพิ่นอื่นให้เพื่อเขาอยากได้เนาะค่ะ จ้าจ้าจ้าเอาแบบนี้แหละค่ะพ่อจังสิเขาสิบ่ได้โดนเอาของเฮาไปฟรีๆ จ้า แม่นแม่นค่ะแม่นแม่นจ้า แม่นทำนี่เนาะค่ะเนาะ จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
อืม มาบอกด้วยบอก
เดี๋ยวนะเฮาเราบอกให้เฮาขายเลขให้ เลขเรามี ลอตเตอรี่เราเหลือเด้เราโดนเขาโกงไปเราก็เลย บ่ให้แล้ววันนี้เราก็ขายเงินสดนะ
มันบ่ตักหัวยิงไข่สงสัยอยู่ทางใต้
แม่นบ่
มันเอาเที่ยวเลย
อืม
เออ เที่ยวเลย
เที่ยวเลยเนาะหมอจากหมอมันบ่ได้ตัก
เอาบ่ได้ตักกับพี่ตักเนาะ
เที่ยวเธออยู่นี่
บ่
บ่หัวยิงไข่มันสิอยู่ทางพุ่นเพราะมันหนักเนาะ
อืม
เลี้ยเจ้าคือหัวจังไข่เอง
อืมอืม
กอกกอกอยู่
แซ่บเนาะ บ่ได้กินแต่นุ่ง
อ่ะเลี้ยหัวจังไข่
บ่ได้กินเทื่อนึงลาบเทามันก็แซ่บแล้วบ่ได้เฮ็ดตอนปรุงให้พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเนาะอืมแซ่บ
สดเลย
สามคนพี่น้องเด้อค่ะสามคนพี่น้อง มาพากันกินเห็ดลาบเท่ากินหิวแห้งเด้อ บ่ได้คิดว่าสิถ่ายพี่น้องเฮ็ดซี่ได้เบิ่งมันหิว มันบ่ได้กินโดนแล้ว มันก็เลยอยาก
สูงเป้า
เวลากินหรอก <laughs> สองสามคำพอได้ลงท้องแล้วนึกได้
บ่ได้ใส่ข้าวคั่ว
เออแมน
ไปมันใจไป
บัวไม่อยู่ไปมาอะไรนะไปลูกไง มันพ่อมันมาหอม
ว่ามันขาดมันหยังอยู่
อืม
ลืม ลืมใส่ข้าวคั่วจ้าเดี๋ยวแป๊บข้าวคั่วกันมันอยู่บันไดเยอะหน่อยข้าวคั่ว โอ้ยสมัครไม่ได้ใส่ข้าวคั่ว กินแสบจนว่า ใช้สาวพินนี่บ่ ให้ให้หมอเพิ่นยงหมอไปนำหมออยู่ไสโอ้พี่เฮ็ดอ่ะ โอ้ยอย่างแสบๆก็ยัง มีกล้าลืมใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ สิไปใส่เด้อนี่แหละข้าวคั่ว เบิ่งเด้อล่ะ หมอบักใหญ่เด้อ เครื่องหมอเลยหมอบักใหญ่อ้าวใส่เพื่อได้ไปเลยลูกให้หลานกิน เอ้าป้าใส่ แล้วช้อนกลางมาคนช้อนกลางมีคนตักยัง อ้าวนี่แหละวิธีการป้องกันสุดท้ายอะที่มันลืมค่ะ
อืม
ถ้าใส่ข้าวคั่วเพราะมันมันส่งมันบ่นั่นเนาะ
มันหอม
เพิ่นมันมันต้องหอมข้าวคั่วนำเพิ่นว่า แม่นบ่แม่นบ่
นั่นแหละเนาะ
อ้าว
คนคนคน
<laughs> คนลงไป
อื้อหือ ซ้ำนี่ก็ยังแสบเพราะแห้งใส่ข้าวคั่วมันสิแสบกว่าเก่าตัว ส่วนผสมก็มีข้าวคั่วเด้อค่ะมีหัวตะไคร้โอ้ ตะไคร้แล้วก็หอม
อืมสวยค่ะสวย
ผักชีฝรั่งเพิ่นว่าหอมเป้บ้านเฮานี่ล่ะ หอมหัวกระเทียม ใส่ลงไปแล้วต้มปลาทูเค็มได้นี่บ่มีปลาร้ามื้อนี้บ่ขี้คร้านย่างปลาปลาร้าอยู่บ้าน ใส่ปลาเค็มต้มปลาทูเค็มต้มก็แซ่บแล้ว
มีเขาวะ แบ่งเอา
หอมเนาะหอมฉุนชุยขึ้นมาเลย อืม
ก็หอมนำอยู่บ่
สุดยอดสุดยอดเลย อืม เพราะว่าลาบเท่ามันก็แซ่บต้องเป็นลาบเนาะ
ล่ะใส่ข้าวคั่วก็คือว่าล่ะ
เราบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว
บักนาวก็บ่ได้ใส่
มันหิวแห้งเขาบ่ใส่ได้สมเว้ย
แล้ว
แต่จะหมักไปไปหมัก
เออ คือไปแล้วล่ะ
ฉันว่าแซ่บหมดแหละ แต่พอดีพองามเนาะ
อืม ทำยังไงอย่าไปซักไปแค่ซักสดเลย
อืม อืม เอาแบบพริกแน่พริกมันจังแซ่บเผ็ดๆ
มีใบขิงก็สิหอมกว่านี้
อืม น้ำมากิน
อืม นี่ก็สุดยอดแล้ว รุ่นนี้กินให้หนึ่งลาบเขา
กินในบัตรมองมือนั้นเด้เขาก็ใส่ใบขิงใส่หัวขิง เลยบัวมามึง
เอาหยังมา เข้า
เขามึงไปเพื่อนสะบัดนะ
กินลาบเท่ากินหอ
อือหือ
เอาเขามาเบิ่งไว้สิเขามันหยังบ่พอไปเอามาใหม่ก็น้อยหลาย แซ่บอืม
แซ่บเลยเนาะ
อืม เป็นแต่ดาบเท่าในหม้อเบิ่งติล่ะอื้อหือ สุดยอดมันสุดยอด ของโบราณเนี่ยเถาะ แต่ลาบหมูหลายเถาะ
อร่อย อร่อยอีสาน ไปน้ำจืด มันว่าจะมาเลยคนกลุ่มยายปิ้ง
ไปไปทำข้าวเลยปนกุ้ง อืมมันเป็นกุ้งแล้ว
ไม่ว่าไปตึงตันตึงเต้า
ปนกุ้งกระแสเพื่ออันนี้แหละเนาะ
เมื่อน้องก็ปรุงกลุ่มอาบ้าก็ขึ้น
มือนั้นเราสิปนคือกันเด้มือว่า อันมันเน่าโหดเลยบ่ปนคือ
แล้วเขาบ่สิประมาณ
เอาพอ พอแล้วคือกัน
ก็เร็ว
กินแล้วจะ ตะไคร้แล้ว
แม่บ่นอนเลย
กระสันอยุซ้ำนี่คนเด้อค่ะ เอฟ ซี จ้า สวัสดีจ้า